สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 30 มิถุนายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่า มิตรแท้มิตรเทียม รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าคุยกันทุกวันผมก็เอาสิ่งที่จะเป็นในอนาคตมาบอกล่วงหน้าในปัจจุบันว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อไม่ให้เอียนเติมน้ำจิ้มเพิ่มรสอีกสักนิดเป็นไรตัวพรรคก้าวไกลนั่นก็เตรียมตัวไว้เหอะนอกจากพิธาถูกแน่อาญาตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา 151 รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งก็ยังลงสมัครโทษคุกและตัดสิทธิ์ถึง 20 ปีตามมาด้วยเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะถือหุ้นสื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 แล้วประเด็นหาเสียงแก้หรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งโทษถึงยุบพรรคนั่นแม้กกต.ไม่รับคำร้องแต่แรกแต่เมื่อมีคนไปยื่นร้องต่ออัยการสูงสุดและศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้อัยการสูงสุดชี้แจงรับหรือไม่รับคำร้องนั้นภายใน 15 วันมันส่งสะเทือนไปถึงกกต.เมื่อวาน 29 มิถุนายน 66 คุณแสวงบุญมีเลขากกต.จึงออกมาพูดเป็นนัยยะน่าคิดว่าแม้นายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นไม่รับคำร้องกรณีดังกล่าวไปแล้วแต่ขณะนี้นายทะเบียนให้สำนักงานไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าการกระทำตามคำร้องนั้นเป็นความผิดฐานไหนอีกหรือไม่ตามกฎหมายพรรคยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นฐานความผิดใดได้อีกขอตรวจสอบก่อนปกติกกต.ขี้ปอดเมื่อส่งสัญญาณแบบนี้เรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญแหงสำหรับเรื่องประธานสภาก้าวไกลกับเพื่อไทยตกลงพรรคไหนจะเหยอได้ไปนั้นผมว่าไม่มีราคามองข้ามช็อตไปได้เลยโน่นที่ควรมองคือหนึ่งเมื่อเพื่อไทยเป็นแกนจัดตั้งแทนก้าวไกลจะเสนอใครให้รัฐสภาโหวตเป็นนายกอุ๊งอิ๊งเศรษฐาหรือว่ามิสเตอร์เอ็กซ์ 2ก้าวไกลจากพรรคหลักจะยอมเป็นพรรครองเพียงขอให้ร่วมเป็นรัฐบาลด้วยหรือไม่ 3ถ้าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านและเพื่อไทยกับพรรคไหนจะจับขั้วตั้งรัฐบาลและ 4 ข้อนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องลงท้ายโม่งแดงคือใครในตำแหน่งนายกคนที่ 30 ผมว่า 3-4 ข้อนี้แหละที่เราควรเลิกย่ำอยู่กับที่แล้วจับตาดูทิศทางใหม่ที่กำลังจะเดินทางไปนั้นเพราะพิธาก้าวไกลตอนนี้ตกอยู่ในสภาพแสนเสียดายนันทาที่น่ารักชล่านักเลี่ยงออกนอกถนนเลยถูกรถอีแตนทับแป๊สที่แตกตายเลยประเทศไทยปัจจุบันไม่ใช่แค่จุดขี้แมลงวันอยู่ในแผนที่โลกเหมือน 50-60 ปีก่อนแล้ววันนี้ในช่วง 8 ปีรัฐบาลประยุทธ์ที่การเมืองโลกซีกนิยมยุโรปสหรัฐตีตราเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารรัฐบาลประยุทธ์ได้เสริมสร้างพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจสังคมวิทยาการนวัตกรรมและการเมืองโลกไปชนิดก้าวกระโดดไทยติดอันดับโลกแทบทุกด้านโดยเฉพาะความเสถียรทางมาตรฐานประเทศว่าด้วยการเงินการคลังจนไทยที่ติดหล่มประเทศกำลังพัฒนาจนดักดานกว่า 20-30 ปีเริ่มพาหกหัวขึ้นสู่ทิศทางประเทศที่พัฒนาแล้วภายใน 20 ปีข้างหน้าวันนี้ด้วยมิตรแท้และผูกพันระหว่างพี่น้องไทยจีนเรามีดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ด้วยเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่น ด้วยอุณหภูมิสูงกว่าพระอาทิตย์ถึง 5 เท่าและภายใน 10 ปีด้วยวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ไทยจากจีนถ่ายทอดวิทยาการให้จะสามารถสร้างดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หรือเครื่องโทคาแมกได้เองเป็นเครื่องแรกของไทยโทคาแมกไทยคือแหล่งพลังงานสะอาดแห่งอนาคตใช้ทางอุตสาหกรรมการผลิตได้เหมือนพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดบนดวงอาทิตย์ซึ่งสะอาดปลอดภัยไร้พิษเป็นมิตรโลกและสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้แล้วด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนไทยเราจะเป็นอีกหนึ่งในอีกไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถสร้างทางรถไฟความเร็วสูงได้ระดับมาตรฐานแค่2อย่างจากรัฐบาลที่ถูกย้ำเหยียดยัดเยียดเรียกกันว่าเผด็จการวางรากฐานเป็นทางอนาคตไว้ประเทศนั่นก็เกินค่ากว่าพวกรัฐบาลประชาธิปไตยทำแล้วซึ่ง 20-30 ปีไม่มีอะไรที่บ่งบอกเลยว่ารัฐบาลประชาธิปไตยจะพาประเทศพ้นคำว่ากำลังพัฒนาไปได้เลยซึ่งความจริงมันก็คือด้อยพัฒนาดักดานนั่นแหละแต่เขาใช้คำว่ากำลังพัฒนาเพื่อไม่เป็นการเยี่ยวรดหัวใจกันมากเกินไปเท่านั้นยิ่งในรอบ 20 ปีของรัฐบาลประชาธิปไตยไม่พัฒนายังไม่เท่าไหร่แต่มันหาแดกกันทั้งโคตรโกงทั้งโคตรแล้วโยนหนี้ให้รัฐบาลเผด็จการเช็ดขี้ร่วมล้านล้านบาทนี่สิแต่มันน่าเจ็บใจที่คนไทยกลับชื่นชมแต่ก็เข้าใจได้เพราะในโลกนี้มีแมลงวันที่ชอบของเหม็นมากกว่าผึ้งที่คลึงเคล้าเฉพาะของหอมแถมอีกเรื่องพวกยกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ทำแต่ฝ่ายเผด็จการเขาทำคือโครงการวังจันทร์วัลเล่หรือว่า EECI ของกลุ่มปตท.ในเนื้อที่กว่า 3,000 ไร่ที่ระยองจะเรียกว่าที่นี่เป็นสารตั้งต้นของการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมทุกภาคส่วนของประเทศรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามนโยบายประเทศ 4.0 ก็ไม่ผิดนี่แหละแค่ 2-3 ผลงานรัฐบาลเผด็จการจะเป็นตัวฉุดไทยให้พังงาดเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยโน้ตฮาวด้วยงานวิจัยพัฒนาของชาติตัวเองในอนาคตด้วยรัฐบาลที่เรียกว่าเผด็จการนี่แหละทำให้ไทยจากจุดขี้แมลงวันกลายเป็นไฝเม็ดโตสะดุดตานักลงทุนบนแผนที่โลกจนขณะนี้ไทยกลายเป็นหัวขบวนอาเซียนในด้านการพัฒนาไปแล้วและไทยจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในวงสรรสร้างสู่สังคมโลกศตวรรษที่ 21 อยากให้อ่านนี่แล้วท่านใช้จิตวิเคราะห์ดูนะว่าทำไมชาติอ้างประชาธิปไตยจึงจับจ้องการจัดตั้งรัฐบาลของไทยทุกอิริยาบถและใช้คำเรียกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แบบนั้นต่อจากนี้คือท่าทีสื่อต่างประเทศประจำวันที่ 29 มิถุนายนที่ให้ความสำคัญเป็นข่าวสารออกไปอย่าง Daily Mail Reuters The Independent BBC CNN AP ABC Berna News ศาลอาญายกฟ้องจำเลย 5 คนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองผู้ต่อต้านรัฐบาลข้อหาขัดขวางขบวนเสด็จประทุษร้ายต่อเสรีภาพของพระราชินีท่ามกลางเหตุการณ์การประท้วงทางการเมืองเมื่อ 14 ตุลา 63 วอชิงตันโพสต์ในการเลือกตั้งของไทยเมื่อเดือนพฤษภาประชาชนส่วนมากได้แสดงความประสงค์ที่จะขจัดการปกครองโดยกองทัพและรื้อฟื้นระบอบประชาธิปไตยอย่างชัดเจนอย่างไรก็ดีกองทัพและกลุ่มอำนาจเดิมผู้จงรักภักดีต่อสถาบันยังคงมีความพยายามสูงที่จะครองอำนาจต่อไป The Straits Times ของสิงคโปร์บอกว่าการประชุมร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเรื่องตำแหน่งประธานสภาถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดหลังจากเพื่อไทยยืนยันจะครองตำแหน่งดังกล่าวทั้งนี้คาดจะมีการคัดเลือกประธานสภาในวันที่ 4 กรกฎาคม 66 หลังจากพิธีเปิดรัฐสภา The Strategist ของออสเตรเลียวิเคราะห์นะครับว่าผลการเลือกตั้งของไทยมีความสำคัญเป็นอย่างมากเนื่องจากจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศกระตุ้นการเคลื่อนไหวเพื่อระบอบประชาธิปไตยภายในภูมิภาคและมาพร้อมนโยบายใหม่ต่อเมียนมาและประเทศตะวันตกทางด้านในสื่อของสหรัฐอีกสื่อหนึ่งนะครับลาเพรนซาลาติน่าผู้ให้บริการทางเพศในประเทศไทยกำลังผลักดันให้มีการคุ้มครองทางกฎหมายโดยอุตสาหกรรมบริการทางเพศในประเทศไทยสร้างรายได้หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีและมีจำนวนผู้ให้บริการทางเพศหลายแสนคนนิเคอีเอเชียของญี่ปุ่นบอกว่าไทยกำลังเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกผันในอุตสาหกรรมสุราสืบเนื่องจากนโยบายสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลซึ่งมุ่งหน้าทลายการผูกขาดธุรกิจสุรา100 วันแรกของรัฐบาลชุดใหม่ครับเป็นไงจับทัศนคติและท่าทีจากสื่อหลักของประเทศค่ายผูกขาดประชาธิปไตยได้อย่างไรกันเล่าสู่กันฟังบ้างสิอย่างสื่อสหรัฐเนี่ยใช้คำว่าขจัดการปกครองโดยกองทัพและรื้อฟื้นระบบประชาธิปไตยอย่างชัดเจนอย่างไรก็ดีกองทัพและกลุ่มอำนาจเดิมผู้จงรักภักดีต่อสถาบันยังคงมีความพยายามสูงที่จะครองอำนาจต่อไปออสเตรเลียเนี้ยกระตุ้นการเคลื่อนไหวเพื่อระบอบประชาธิปไตยภายในภูมิภาคและมาพร้อมนโยบายใหม่ต่อเมียนมาและประเทศตะวันตกรู้เขารู้เราก็ทำให้เรารู้มิตรรู้ศัตรูมากขึ้นโดยเฉพาะทำให้รู้ว่าชาติไหนชักใยพรรคล่มชาตินี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ครับ